กับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม <laughs> โหลิ้นพันกันแต่เช้านะอ่ะวันนี้ก็มาอัดคลิปนะครับสำหรับสูตรมาครบล่างนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยจริงๆที่มาแค่ตัวเดียวนะหลังจากที่เขาเดินดีมามาแค่เลขหกนะครับตัวนี้เนาะตารางล่างหกตัวขาดตัวหนึ่งอ่าสูตรอื่น นะสูตรที่ผมทำประกอบให้ดูมันจะมีสูตรนี้สี่ ห้า หกชนหกเนาะก็ ไม่ได้เลือกหกเป็นเด่นนะเพราะว่าสูตรมาครบล่างผมไปชนกับสูตร เอ่อสองตัวล่างพอดีที่ศูนย์ สามก็เน้นศูนย์ สามให้ไม่มานะครับ ตัวกันก็คือศูนย์ หกมีด้วยนะครับสาม หกแต่ว่า ไม่โดนนะครับไม่มีหนึ่งนะครับก็ออกหก หนึ่งซึ่งหก หนึ่งไปเจาะที่บน <laughs> เจาะที่บนเป็นตัวรองไว้มาล่างก่อนโอ้โหมันนั้นขาอ่อนเลยนะครับมาล่างก่อนนะ นี่หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขหกมาแล้ว มาดูกันนะครับสำหรับรอบนี้ประจำวันที่ สิบหกธันวาเนาะ งวดสุดท้ายของ ปีหกเจ็ดนะครับเลขหกจะมาหรือเปล่าส่งท้ายหรือเปล่านะครับหกเจ็ดรอดูนะครับสูตรนี้ใช้ยังไงก็ <coughs> ใช้ตำแหน่งนี้นะครับเหมือนเดิม สิบล่าง หน่วยสามตัวหมุนครั้งที่สองแล้วก็หน่วยสามตัวหมุนครั้งที่สามนะครับบวกกัน หก เก้า แปดบวกกันได้เท่าไหร่หก เก้าเป็นสิบ ห้า บวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับ ตัวแรกก็จะได้เลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ สิบนะครับตรงนี้ก็จะบวก สามคงที่นะครับอ่ะ รอบนี้จะครบให้ไหมนะครับอ่าบอกแล้วว่าจะส่งท้ายปีหรือเปล่าปีหกเจ็ด <laughs> เออทีนี้ก็จับมาใส่ในตารางนะครับผม ให้เกียรติเลขหกไหมผม <laughs> ผมกลัวมาหก เออกลัวมาหกอีกอ่ะให้เกียรติหกหน่อยนะตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นนะครับเอา สามก่อนนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็เลขศูนย์นะตรงนี้เลขศูนย์ หกศูนย์ไหมอ่าให้เลขหกเพราะว่าหกออกล่าสุดนะครับก็จับเลขหกไว้ นี่นี่ ออกปีพศหรือเปล่าปีพศเก่าหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูสูตรนี้นะที่ผมลงให้รอบที่แล้วมันชนแค่เลขหกตัวเดียวเนาะก็เออหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอาทำไมไม่เอาหกเนาะผมไปเอาจากสูตรที่ได้สองตัวล่างพอดีนะสองตัวล่างรอบนี้ต้องดูอีกทีนึงเออมาหลังจากที่เดินดีก็มาทำเสียเส้นเลยนะสามศูนย์ตัวเดียวได้ตรงนี้ออกหกหนึ่งเนี่ย รอบนี้จะมาตัวไหนนะครับเน้นสามล่างไปขึ้นบน สลับกันหมดเลยเออจับหกหนึ่งบนออกล่างเน้นสามล่างขึ้นบนนั่น สลับกันออกนะครับ รอบนี้หวังว่า จะมาให้ตามเป้านะครับสูตรนี้ได้อะไรนะครับสูตรนี้รอบที่แล้วได้สี่ห้าหกนะครับหมื่นบวกพันแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับหกเก้าเป็นสิบห้า บวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ เด่นสามตัวสี่ห้าหกนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้สี่ห้าหกมาดูซิชนชนอะไรชนสี่ห้าหกเลย เนาะสี่ห้าหกก็ เน้นไปที่รอบนี้น่าจะมีสี่ห้าหกให้เห็นนะครับเนาะ ก็เน้นสี่ห้าหกไว้ก่อนนะครับชนสามตัวนี่ถ้าชนสองตัวนี่ยังพอลุ้นอยู่นะชนสามตัว เอาวันนี้จะมา แบบนี้หรือเปล่า สี่ห้า หก นะ ก็ เน้นสี่ห้าหกจากสูตรที่ชนนะตอนนี้นะครับจากสูตรนี้ ชนแล้วมา <laughs> เดี๋ยวชนล่างให้ดูนะวันนี้นนสี่ห้าหกไว้ก่อนเนาะ อืม รอบก่อนก็ชนที่แปดนะครับรอบรอบนั้นได้แปดเก้าศูนย์หรือเปล่าไม่รู้มาแปดสามนะ จากสูตรนี้มาครบล่างนี่แหละเออก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่า มีสิทธิ์มาได้หรือเปล่าเนาะเนี่ยขอดูนิดนึงนะ มาครบล่างผมอยู่ไหนเนาะ อย่างงวดนี้ที่ออกเก้าห้าถ้าเก้าห้าถ้าผมลองทำสูตรนี้มามันมันได้ไหม นะเก้าห้า บวกเก้านะ แปดเก้าได้เท่าไหร่ <coughs> สิบเจ็ด เจ็ดแปดเก้านะอันนี้ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะ ไม่ได้เอาหาใบงวดล่าสุดไม่เจอเออลุงงวดเออลุงงวดก่อนไม่เจอนะครับงวดที่ออกแปดสามนะ ไม่เป็นไรอันนี้อย่างเนี้ย หนึ่งตุลานะครับนี่ได้เจ็ดแปดเก้านะครับชนไหม ชนที่แปดกับเก้า เจ็ดแปดเก้าเลยชนสามตัวเนาะ <laughs> นี่ เจ็ดแปดเก้าชนที่สามตัวเพราะฉะนั้น ก็น่าจะมี เจ็ดแปดเก้านะก็ออกอะไรเก้าห้านี่ครับสุดสองตัวล่างนะครับ รอบนี้ พิจารณาสี่ห้าหกไว้ก่อนเนาะ ก็โอเคอยู่นะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้ามา ถ้ามาครบ ก็จะได้สามตัวเด่นนะครับ ที่ สี่ ห้า หก นะ จากสูตรนี้นะครับ ล่าง <coughs> สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เนาะ <coughs> อืม อ่ะแล้วถ้าดูจากสูตรนี้ล่ะ สูตรนี้ได้อะไร รอบที่แล้วเข้าเลขหนึ่งนะยังไม่หลุดเหมือนกันนะสูตรนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง มาเลขหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้มาเลขหกอันนี้ก็มาเลขหกนะครับตัวเดียว แต่ตัวชนหลุดนะครับมาชนกับตรงนี้หลุดนะ ก็ เออ นะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้อ่ะเอาสูตรนี้มาประกอบนี่นี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่เข้าเลขหนึ่งนะครับเด่น เลขเด่นนะครับมาดูเลขเด่น เด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ดูตรงนี้นะครับนี่ หลัก สี่ตัวนะครับตัวเลขไม่ต้องบวกอะไรนะครับเลขหนึ่ง ก็จะได้เด่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านี่ลงสามสูตรให้ดูนะครับมาครบล่างนี่ลงสามสูตรให้ดูเลย วิเคราะห์ไปเลยว่าจะได้ตัวเด่นไหม รอบที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาเลขหนึ่งตัวเดียว สี่ห้าหก <laughs> ถ้าจับสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า สอง หนึ่งนะครับเสียดายที่ หกหนึ่ง มาแต่ สูตรนี้ไม่มีหนึ่ง รอบนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสามกับสี่ อันนี้ชนนี่ไหมชนที่เลขสี่ตัวเดียว ชนสี่อันนี้ชนสี่นะ ชนสี่ชนสี่อันนี้ล่ะสามกับสี่ ถ้ามันชนกับสูตรสองอันนี้ก็จะชนที่สามกับสี่อ่ะผมขีดเส้นใต้ให้แบบนี้ สามสี่ ชนกันนี่สามสี่ น่าจะมาไหมอันนี้ชนสี่ตัวเดียว หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเดียว สามสูตรชนที่สี่ตัวเดียว จะมาได้หรือเปล่า <laughs> เออสี่ตัวเดียว นะ ชนที่สามสี่ แต่ถ้าไม่แต่ถ้าเอาสี่ห้าหกมาจับกับสามสี่นะครับสี่สาม สี่สี่ ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่อ่ะลองดู อันนี้ยังไม่สรุปนะ ถ้าดูนี่ก็ชนสี่ตัวเดียวนะเนี่ย สามสูตรชนสี่ตัวเดียว อืมสี่ห้าหกแต่คิดว่าสี่ห้าหกน่าจะมานะครับ สี่ห้าสี่หกไหม หกหนึ่งไปแล้วหรือจะเป็นสี่อะไร ไม่แน่นะนี่ สี่ สี่อันนี้ก็สี่นะครับ สามสูตรชนที่สี่อืมอืม หรือจะมาหก <laughs> หกสี่ โอเครอบนี้ผมว่าน่าจะมาครบนะครับสำหรับชุด 2 ตัวล่างนะ ฝากสูตรนี้ไว้ นะครับผม นำไปพิจารณาประกอบซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับถ้าเน้นสี่ จับสี่วินเลยสี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ถ้าชอบนะครับเออไม่รู้อันนี้หกตรงกลางเลยหก สี่หรือเปล่า เน้นสามตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้ชนสี่ ห้า หก สี่ ห้า หกน่าจะมานะครับ โอเคสำหรับสูตรนี้นะครับ